สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับโตรินวงภักดีหนุ่มฝั่งซ้ายนะคะ หน้าตาจิ้มริมหุ่นปอบบางนะคะ น่ารักนะคะ น้องมาจากฝั่งซ้ายร้องเพลงลูกสาวหล่านะคะ ร้องได้สนุกสนานมากนะคะ ขอบคุณครูเอกครูมินินะคะสำหรับคลิปสวยๆ เอกบิ๊กโชว์นะคะ สวยมากนะคะ โตรินนะคะ วงภักดีนะคะ เข้าเป็นกำลังใจให้ลูกชายล่าจากฝั่งซ้ายด้วยนะคะ เรามาฟังเพลงลูกสาวหล่าได้แล้วจากโตรินวงภักดีนะคะ ฝากเอกบิ๊กโชว์ด้วยนะคะ ยายวันพัทยาชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องแม่พ่อก็เอาอกเอาใจ ลูกสาวหลาอนาคตคงสดใสหากแม่นไผใดขึ้นสวรรค์ทางเป็น ขอบคุณครอบครัวด้วยนะคะ ลูกสาวลาพ่อกะฮักแม่กะหวง อยากเดินควงอย่าย่านถือไม่คาจังได้จังสิพิสงสารเวียกงานการบ้านคอยสิคันอาสา เอาบ่น้องเป็นนักห้องจังอายพ่อตาแม่นายเอาเป็นลูกเคยลาห้องลำก็ได้แถมอีกให้ไทยนาเวียกงานการค้าก็ต้องเฮ็ดกำไร ลูกสาวลามังมุนมาคนหลอพี่น้องแม่พ่อก็เอาอกเอาใจ ลูกสาวลาอนาคตคงสดใสหากแม่นไผใดขึ้นสวรรค์ทางเป็น ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ